สวยมากเลยนะคะนี่ระบายสีก็สวยแจ่มมากเลยนะคะคิวเป็นผู้ชายชอบเรือสีเขียวคิวใช้ he หรือ she คะ คิวใช้ he หรือ she คะ อันเนี้ยอ่านว่าอะไร He he เนาะ He likes a green boat เนาะถ้าผู้หญิงเราใช้อะไรคะอย่างปลาอย่างเงี้ยเราใช้ she She like a pink boat เนาะเขียนสวยนะเนี่ยวาดรูปก็สวยมากเลยนะวาดรูปก็สวยนะต้นหอมนะสวยมากเลยค่ะ